ผมลองมาหมดแล้วนะไม่ว่าจะมุมฉากมุมตรงมุมอะไรเลี้ยวได้หมดแล้วนะครับไม่มีปัญหาละ นะก็ต้องปรับปรุงปรับแต่งนะครับ อันนี้ก็โอเคแล้ว ก็เดี๋ยวเอาไปหุ้ม นะครับ นะเลี้ยวถูกต้องเลยไหมครับ ถ้าอยากให้มันหยุด ก็ทำเทสถานีเอาไว้นะครับ อันหนึ่ง สถานีก็ใช้เป็น ไปกลับไปกลับนะมุมฉากมุมเอียงอะไรได้หมดเลยนะครับไม่มีปัญหาฉากตรงฉากเลยอ่ะฉากเลยก็ได้หักศอกเลยก็ได้ นะครับทดสอบมาหมดแล้วนะ แล้วก็ทดสอบมาประมาณ100 หนละ ก็ไม่มีหลุดนะ ยังไม่เจอหลุดนะครับ นี่ก็คือวัดโวลต์ด้วยนะครับเป็นวัดโวลต์สีแดงก็คือวัดโวลต์ของแบตส่วนในตัวสีฟ้าเนี่ยที่เขียนว่า16เนี่ยนะนั่นคือโวลต์ที่จ่ายให้กับมอเตอร์นะครับผมมีวงจรทำหน้าที่เปลี่ยนจากแบต12 โวลต์ให้กลายเป็น16 โวลต์นะครับ ซึ่งผมบอกเลยวงจรเจ้าอื่นก็ไม่มีหรอกนะตรงนี้ นะครับเพราะว่ามอเตอร์ต้องรับน้ำหนักเยอะเพราะฉะนั้นต้องใช้โวลต์สูงกว่า1แบต1ลูกเพราะฉะนั้นก็ทำให้เราสามารถที่จะทำให้เราประหยัด แบตไปได้นะครับแทนที่จะใช้แบต2ลูกเพื่อให้กลายเป็น24ก็ไม่จำเป็นครับเราก็ใช้แบต1ลูกแล้วอัพขึ้นมา16 18 24ได้หมดนะครับ นะอันนี้ผมอัดยาวๆเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะเห็นชัดๆนะว่ามันทำงานได้นะครับ แบตก็ ใช้ลูกขนาดนี้2ลูกเหลือเฟือเลยนะครับเพราะผมไปเลือกมอเตอร์ เฟืองทดมานะครับแรงดีกินไฟน้อยนะครับ แข็งแรง นะครับหลายรอบเลยนะครับ โอเคเนาะ คราวนี้ถ้าเกิดต้องการให้หยุดก็มีสถานีนะครับตอนนี้ก็คงเรียบร้อยแล้วแหละนะพร้อมส่งสถานีมันเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละเพราะผมทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าจะเป็นสถานีก็ฉีกไอ้นี้นะครับเป็นสถานี สังเกตว่าตรงเนี้ยตัวรถตรงเนี้ยนะเนี่ยแหละตรงเนี้ยไว้ตรวจจับสถานีถ้าคุณต้องการให้มันอยู่ตรงไหนเนี่ยนะ สมมติว่าต้องการให้อยู่ตรงนี้คุณก็แปะลงไป ให้มันใกล้เคียงกับไอ้ตัวนั้นน่ะ ก็น่าจะประมาณนี้ได้ ทันเปล่าเอ่ย <laughs> ไม่ทันโทษทีนะครับ อยู่ขนาดนี้ได้เดี๋ยวต้องวัดก่อนจริงๆต้องวัดก่อนไงนี่ผมแปะสดเลย น่าจะประมาณนี้ อ่ะ ทันเปล่าไม่รู้ ไม่ถึงนิดเดียวแหมขาดไปหน่อยนึงเถิบไปนิดนึง พอดีมันต้องเอาตัวรถมาวัดแล้วก็กะระยะเอาให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้ไม่ต้องซีเรียสนะ ขนาดนี้น่าจะได้ ถ้าใหญ่กว่านี้ก็คือหลายๆเส้นหน่อยก็ได้ รถมาละ ไม่โดนนะครับ อาจจะเยอะหน่อย แปะนะสติกเกอร์ผมหมดแล้วไม่งั้นก็แปะให้ดูนะครับแต่ลองทดสอบแล้วแหละมันหยุดแล้วนะครับ แกทดสอบหลายคนแล้ว นะ โอเคงั้นเดี๋ยวทำเส้นให้ดีก่อนเลยจะโชว์ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคครับ